รีวิวอนาคต Tomorrow and I ตอนศาสดาต้า
ต่อไปนี้ความดีจะกลายเป็นรูปธรรม
เอ ไอ บางตัวมันก็ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะ
ก่อนอื่นนะครับเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับคลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์อนาคต Tomorrow and I ในตอนศาสดาต้าแค่ตอนเดียวนะครับเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วก็อาจจะไม่ได้สามารถดูซีรีส์รวดเดียวจบได้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถทำรีวิวซีรีส์อนาคตทั้งสี่ตอนให้มาอยู่ในคลิปเดียวกันได้ครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งจะสามารถดูได้กี่ตอนเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเลือกดูสักตอนหนึ่งก่อนแล้วก็จะทำรีวิวเลยแล้วถ้าเวลายังเหลือก็จะดูตอนต่อๆไปไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้กี่ตอนนะครับแต่เราจะมาเริ่มกันที่ตอนที่มีชื่อว่าศาสดาต้าครับศาสดาต้าเนี่ยเล่าเรื่องราวของศาสนาพุทธภายใต้ setting โลกที่เป็นโลกอนาคตตามชื่อซีรีส์นะครับแล้วทีนี้เนี่ยในโลกอนาคต เอ ไอ ก็จะมีบทบาทสำคัญโดยในเนื้อเรื่องก็จะมีการนำ เอ ไอ มาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธหลักธรรมคำสอนต่างๆเรียกได้ว่าตัว เอ ไอ เองเป็นผู้แตกฉานในศาสนาพุทธก็ได้ครับแต่คราวนี้ปัญหามันอยู่ที่ เอ ไอ ตัวนี้ที่ทำออกมาเนี่ยไม่ได้ทำออกมาเพื่อสอนคนเปล่าๆแต่ถูกผลิตออกมาเป็น product ที่ชื่อว่า Ultra ครับแล้วก็มีการชูจุดเด่นว่าทำบุญชาตินี้ต้องได้ใช้ชาตินี้เพราะฉะนั้น เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมีการพยายามทำให้ศาสนาพุทธมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับจากเดิมที่ศาสนาพุทธเนี่ยมีความเป็นนามธรรมมากกว่าผู้คนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ เอ ไอ ตัวนี้มีการสะสมแต้มบุญครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนเรามีการทำความดีต่างๆก็จะได้แต้มบุญแล้วแต้มบุญตัวนี้ก็สามารถนำเอาไปแลกซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ผู้คนจึงให้ความสนใจกับ product นี้มากๆครับแต่ว่าอย่างที่ว่าครับเมื่อมันเป็น เอ ไอ ไม่ใช่มนุษย์ เอ ไอ เนี่ยมีความแม่นยำในข้อมูลแม่นยำในเนื้อหาตรงไปตรงมาแต่ว่าไม่มีความคิดไม่มีจิตสำนึกไม่มีจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการวิเคราะห์อะไรออกมาตามตัวหนังสือเป๊ะๆแล้วก็ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนอกจากนี้ครับในเมื่อ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยสามารถให้ผู้คนสะสมแต้มบุญได้เพื่อให้มันมีความเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกในนึงมันก็เหมือนสอนให้คนจดจ่อกับการทำดีเพื่อหวังผลตอบแทนนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยในการทำแบบนี้มันก็เหมือนสร้างคู่ขัดแย้งกับพระและวัดโดยตรงในส่วนของพระเนี่ยก็มีการมองว่าในการทำแบบนี้ในการสร้าง product ตัวนี้ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนสอนให้คนยึดติดสอนให้คนไม่ยอมละนะครับและไอ้ product ตัวนี้ตัวที่ว่านี้ไอ้เจ้า Ultra นี้ก็อาจจะเป็นตัวที่มาทำลายศาสนาซะเองนะครับนี่จึงเป็นการปะทะกันระหว่างคนที่เป็นพระกับ เอ ไอ ก็ว่าได้นะครับหลักๆเนี่ยเรื่องราวจะเล่าในส่วนของตรงนี้แหละก็คือ เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธได้แบบเป๊ะๆแล้วก็มีการประมวลผลออกมาเป็นสูตรสำเร็จว่าคนควรทำแบบนั้นคนควรทำแบบนี้แต่ก็อาจจะเกิดการแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพระพระก็จะมีข้อดีตรงที่เป็นคน มีความยืดหยุ่น มีความเห็นอกเห็นใจแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ แต่ก็อาจจะไม่มีความเป๊ะทางด้านพระธรรมคำสอนเท่ากับ เอ ไอ รวมถึงฝั่งพระเองเนี่ยจริงๆเนี่ยข้อเสียแทบจะทับซ้อนอยู่ในข้อดีเลยครับในความเป็นพระที่เป็นคนจริงๆเพราะว่าในฝั่งของพระอย่างที่เราบอกว่าแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้แต่ว่าไอ้ความที่แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ก็แสดงว่าบางครั้งก็หลงผิดได้มีอดีตที่ไม่ดีได้มีความคิดมีจิตใจที่ไม่ดีฝังอยู่ลึกๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบั๊กอยู่ในตัวของพระเองครับจึงมีการประทะกันของสองอย่างนี้เนี่ยแล้วเรื่องราวก็เล่าออกมาได้เข้มข้นครับมีตัวละครหลักอยู่สองตัวก็คือตัวละครฝั่งพระจะเป็นตัวละครของพี่เรย์แมคโดนัลล์ครับแล้วก็ตัวละครฝั่งของผู้สร้าง เอ ไอ จะเป็นตัวละครของคุณเอมแต่เรื่องราวหลักๆเนี่ยจะถูกเล่าผ่านตัวละครที่เป็นพระของพี่เรย์แมคโดนัลล์ครับซึ่งค่อนข้างเล่าออกมาได้ดีนะครับตัวละครของพี่เรย์แมคโดนัลล์เนี่ยมีความเป็นมนุษย์มีความเป็นคนธรรมดาสูงมากๆซึ่งผมว่าเหมาะกับการเล่าเรื่องนี้เลยตัวละครของพี่เรเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของพวกเราทั่วๆไปนี่แหละที่มีการตั้งคำถามมีความสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับเอ๊ะตรงนั้นมันดีไหมตรงนี้มันผิดไหมตรงนั้นควรไหมและตัวละครของพี่เรย์แมคโดนัลล์เนี่ยข้อดีก็คือตัวละครของเขาเนี่ยมุมมองที่มีต่อสิ่งต่างๆเขาไม่ได้มองว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยผิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเขามีการมองถึงเหตุถึงผลว่าเอ๊ะตรงไหนมันดีตรงไหนมันไม่ดีมันเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเขาเป็นตัวละครที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดตามความเชื่อของเขานะครับแล้วก็มีความเป็นกลางทางมุมมองความคิดค่อนข้างดีครับนอกจากจะมองเห็นข้อดีในฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยก็ยังมองเห็นข้อเสียในฝั่งของตัวเองอีกว่าในฝั่งของพระในฝั่งของศาสนาพุทธที่เป็นอยู่ในแบบอดีตเนี่ยมันมีข้อเสียมีข้อดียังไงตรงนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มองเห็นครับไม่ได้ว่าเป็นตัวละครด้านเดียวที่เอาศาสนาพุทธแบบเดียวเท่านั้นไม่เอาแบบใหม่เลยเพราะฉะนั้นมันเป็นมุมมองที่น่าสนใจและมีความเป็นมนุษย์สูงมากๆครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีตัวละครที่เล่าเรื่องราวแบบนี้นะครับข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือมันมีการปะทะกันของทั้งสองฝั่งก็จริงครับแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีการนำเสนอประเด็นถกเถียงแบบว่าชูประเด็นขึ้นมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการตัดสินว่าเขาเลือกฝั่งไหนตัวหนังเนี่ยเล่าเรื่องราวมาแล้วเหมือนชูประเด็นมาเหมือนเสิร์ฟใส่พานให้เราครับเสิร์ฟข้อมูลใส่พานให้เราแล้วสุดท้ายเราไปตัดสินเองว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรอะไรไม่ควรหนังไม่ได้ตัดสินมาให้เรานะครับแต่หนังมีการหยิบยื่นข้อมูลหยิบยื่นเหตุหยิบยื่นผลมาให้เราและสุดท้ายแล้วเราจะต้องเป็นผู้ตกตะกอนออกมาเองครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่สามารถตัดสินได้ว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีกว่ากันสุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องมองหาทั้งข้อดีและข้อเสียและนำมาปรับใช้ด้วยตัวเราเองนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะครับ คราวนี้เนี่ยนอกจากข้อดีแล้วเดี๋ยวลองมาดูข้อสังเกตในมุมมองของผมดูบ้างนะครับ ข้อสังเกตข้อแรกนะครับ อย่างที่บอกว่ามันมีการนำเสนอแนวคิดของทั้งสองแบบ แบบตรงไปตรงมาแบบ เอ ไอ แล้วก็แบบที่เป็นคนแบบเป็นพระนะครับ คราวนี้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดการเปรียบเทียบกันชัดเจนมากขึ้นเนี่ย มันจะมีการสู้กันผ่าน product บางอย่างครับ คราวนี้เนี่ยจุดสังเกตมันอยู่ที่ว่าเวลาเขานำเสนอ product เนี่ยมันมีการนำเสนอจุดเด่นจุดด้อยของ Product แต่ว่าณตอนที่เขานำเสนอแล้วมันก็จะมีคนเชียร์แบบเฮ้เฮ้เฮ้ใช่ไหมครับ อุ้ยข้อดีอันนี้ดีจัง อันนี้สุดยอดนะครับ แต่ว่าในฐานะเราที่เป็นคนดูซีรีส์แล้วเรานั่งฟังอยู่เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า มัน Product ที่พูดมามัน <laughs> มันดีขนาดที่คนต้องเฮขนาดนั้นจริงหรือวะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ข้อดีไอ้ฟังก์ชันของ Product ที่คุณพูดมาเนี่ยเอ้ยมันมันต่างจากอินเทอร์เน็ตที่เรามีในปัจจุบันหรือเปล่า มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ อินเทอร์เน็ตที่เรามีมันก็ทำได้หรือเปล่า อะไรแบบนั้นนะครับ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้แทรกๆอยู่นิดๆหน่อยๆ ระหว่างฟังการนำเสนอ product ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อดีที่พูดมาข้างต้นที่มันบิ้วบิ้วเรามาเนี่ย พอมาถึงจุดที่มันมีตัวละครบางตัวนำเสนอ product ของตัวเองเนี่ย มันทำให้ผมแอบจะหลุดๆจากซีรีส์ในตอนนี้ไปบ้างนะครับ จากตอนเดิมที่จาก setting เรื่องราวที่เขาเล่ามาเนี่ย ผมเกาะติดหนึบอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้เลย คือเชื่อสิ่งที่เขาเล่า รู้สึกว่าอนาคตมันสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงๆ เราจินตนาการตามได้ แต่พอมาถึงจุดที่เขานำเสนอ Product เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเองค่อยๆ fade ถอยออกมาจากซีรีส์เรื่องนี้ คือมันแอบจะไม่เชื่อนะครับ แอบคิดตามแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่จริงหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อสังเกตข้อแรก ส่วนข้อสังเกตข้อที่สองก็คืออ่าจริงๆไม่ถึงกับเป็นข้อสังเกตซะทีเดียวนะครับ แต่ก็พูดพูดไว้หน่อยกันละกัน ก็คืออ่า setting ในซีรีส์ในตอนนี้นะครับ มันจะไม่ได้ต่างกับโลกในปัจจุบันมาก ทั้งๆที่มันเป็นโลกอนาคตที่ค่อนข้างห่างไกลเลยนะครับ จาก setting ที่เขาเซตไว้จากพศที่มันมีการอ่าบอกใบ้แทรกๆมาในเรื่องจะเป็นอนาคตต่อจากนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยนะครับแต่ว่าหน้าตามันไม่ได้ต่างจากปัจจุบันสักเท่าไหร่ ตึกรามบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือส่วนใหญ่อะไรมันยังเหมือนปกติหมด อาจจะมีรถที่มันแลดูล้ำๆแทรกมาบ้างนะครับ มีการเพิ่มไฟเพิ่มโฮโลแกรมเข้าไป แล้วก็มีหุ่นยนต์ต่างๆ คราวนี้หุ่นยนต์มันก็โชคดีที่มันมีไม่เยอะแล้วกันครับ เพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยบางตัวมันก็แลดูไม่จริงสักเท่าไหร่ อย่างหุ่นยนต์ตำรวจ หุ่นยนต์จ่าเฉยอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันจะดูแปลกๆหน่อย ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้ติดอะไร แต่ว่าตอนดูไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะมีบางคนติดตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยพูดไว้หน่อยว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดสังเกตนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับรีวิวซีรีส์อนาคต Tomorrow and I ในตอนศาสดาต้านะครับ โดยรวมต้องบอกว่าผมชอบนะครับ ชอบค่อนข้างมากสำหรับการนำเสนอประเด็นในซีรีส์ Tomorrow and I ในตอนศาสดาต้าตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้เป็นคะแนนอออกตัวก่อนว่าจริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบให้คะแนนหนังสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมว่าหนังเนี่ยมันให้คะแนนยาก การอธิบายออกมาเป็นข้อดีเป็นข้อเสียบรรยายออกมาเป็นช็อตเป็นฉากเนี่ยผมว่ามันครอบคลุมมากกว่าแต่ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกว่าการให้คะแนนอ่ะมันง่ายต่อการตัดสินใจของคนดูเพราะฉะนั้นสำหรับความรู้สึกของผมผมให้ซีรีส์ในตอนนี้ไว้ที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันครับสำหรับซีรีส์อนาคตในตอนศาสดาต้าส่วนในตอนอื่นๆผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการทำตามออกมาหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบฟังก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับว่าอยากให้ทำตอนอื่นๆด้วยสำหรับตอนนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ
ต่อไปนี้ความดีจะกลายเป็นรูปธรรม
เอ ไอ บางตัวมันก็ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะ